ให้ทำไม น้องให้ยังครับ หืม นมก็บ่กิน อุ้มก็บ่เอา นั่งก็บ่มัก ยืนก็ให้ ให้เสียงดังรบกวนข้างห้องเขาหรือเปล่า หืม อันนี้แม่ดุอยู่นะครับ แม่ดุน้องนะครับ อึบเลย แม่ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเราเด็กดื้อ คุณแม่บอกว่าจะได้ ใครกินนมก็กิน คุณแม่ให้กิน ใครนอนคุณแม่ก็เอานอน แล้วทำไมยังงอแงให้เสียงดังใส่คนอื่นเขาอยู่ฮะ รบกวนรบกวนเพื่อนข้างห้องหรือเปล่า หืม น้องหูตัวก็ครับ แม่ถาม น้องหูตัวหรือเปล่าครับ น้องให้โวยวายเสียงดังอะรบกวนเพื่อนข้างห้องเขานะครับ ตอบคุณแม่ก่อนว่าน้องหูหรือเปล่า หืม หูแล้วจะทำแหมก็ครับ หูก็จะทำ ไม่แซ่นะกำนี่ไม่แซ่นะได้ก็ครับ หืม เวลานี่มันกี่ทุ่มแล้วอะ ปกติหนึ่งทุ่มเฮาก็นอนแล้วนะ หิวแอมก็บ่กิน มันเป็นจะแด หืม เอามือออกก่อน นี่แม่ แม่ดุอยู่นะนี่ หูเรื่องก็ครับ แม่ดุน้องนะ เอามือออกก่อน ต้องรับฟังแม่อู้ก่อนครับ นอกจากงอแงแบบนี้ผมก็ครับ หืม แม่แม่ถาม นอกจากงอแงแบบนี้จะแม่ผมก็ครับ หืม แม่เล่นตัวกับบ่เล่นกับแม่แม่อะเป็นอย่างอ่ะ หืม เฮาให้เฮาต้องการอะไรยังอ่ะ ท้องกับบ่อืดแอกับบ่แอ หือ มันเป็นจะได้เฮาให้บ่มีน้ำตาพ่อมีน้อยเดียวน้ำตากั้นบีบเอา หือ น่าโดนไม่แซ่ก่อนแบบเนี้ย หือ